ชายหาดกับอันที่เป็น มืดๆ
ใช่ฮะ มันจะมีอะไรเหรอให้เราไปผจญภัยใช่ไหม
ให้เราดูแล พิพิธภัณฑ์ค่ะ
For all the subjects we discuss in depth across the county, the planet and the universe, our understanding of the sea is still remarkably shallow.
พิพิธภัณฑ์สัตว์เหรอ
มันก็แบบว่าน่าจะ เป็น
Our limited knowledge means there's very little public interest in the oceans.
แบบว่ามันมีพื้นที่แบบ นิทรรศการโชว์ exhibition อะไร
With such low enthusiasm, the county won't fund the
ประมาณนี้แหละ High Marine Expert
Frequently asked questions. I'm not sure when the museum closes.
Featuring Water
I've never made it that far.
โอเค
เขาทำอะไรเหรอ
เขาให้เราจ้าง Marine Expert ก่อน เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านน้ำ ก็จ้าง คนมาขายตั๋วด้วยปะ Assistant ปึ๊บ แล้วก็ในพี่โฮมเนี่ยเราเป็นอย่างนี้เราเปิด เหมือนเราเปิดแบบว่า พิพิธภัณฑ์น่ะคนมาซื้อตั๋วใช่ไหม แล้วก็มาดูพวกนี้
ดูปลาด้วยไหม
ดูปลาดูของเก่าของโบราณเนี่ยดูหุ่นยนต์ เห็นไหม
อยากให้ดูปลาเดี๋ยวเราไปเอาเดี๋ยวเราไปทำ ไม่มีคนอะไรแล้วอ่ะ
ใช่เนี่ยเราก็ต้องออกไปน่าจะมีแบบออกไปจับสัตว์ชัวร์โอเค
เราจะออกไปจับปลาก่อนนะ
ได้ ตรงนี้ปะ
ปลามันจะไปอยู่ในทะเล
วันนี้ไม่ได้เลย ต้องค่อยๆเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ You are missing staff
Reminded not to think too hard about their route through the museum.
เราจะไป หาปลาที่ไหนล่ะ
นั่นน่ะ สิ
Oh no, I shouldn't have said that.
เราไปจับที่ทะเลสิ
เราต้องมีตู้บริจาคด้วย ใช่ไหมเราก็ดูแลเนี่ยแหละ เกมน่าจะประมาณนี้ เราต้องทำอะไรต่อ เก็บตังค์จาก donation แล้วเราก็สร้าง อ๋อ เราก็สร้างห้องหับต่างๆ
เราจะทำตาก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่าถ้านั้นแล้วอ่ะ เราก็ต้องเตรียมตัวฝึกให้พนักงานเราอ่ะไปจับปลาได้ไง ต้องสร้างห้องทำงานให้เขาก่อน นึกออกไหม แล้วก็สร้างห้องน้ำให้
นักถ่ายรูปมาถ่ายด้วย
แขกด้วย ใช่เขาจะถ่ายรูปต้องสร้างห้องน้ำ ด้วยไงคะ เพราะเขาเผื่อแบบปวดฉี่จะได้ฉี่ได้
อันนี้คือนักถ่ายรูปผมว่าถ่ายรูปเลย
ใช่ คนนักท่องเที่ยวค่ะ เขามาถ่ายรูป งั้นเราสร้างห้องน้ำให้นักท่องเที่ยวก่อนนะ
This is a museum. You should not be laughing.
โอเคไหม
Seriously.
สร้างตรงนี้แล้วกันห้องน้ำ ห้องน้ำประมาณนี้แล้วกัน นี่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไหมเนี่ย
แยกย้ายเป็น
หวังว่าเขาคงเข้ากันได้เนาะ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ก็ที่ล้างมือ ห้องใหญ่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน สร้างเผื่อไว้ ถ้าคนเยอะแล้วเราค่อยมาแก้ไข โอเค ห้องน้ำ ใหญ่ไปปะเนี่ย เอานะ แล้วก็จะมีห้องทำงานของทีมงานเราค่ะ
เห็นไหมมีคนเข้าไปแล้ว
วาย ก็มีห้องพนักงาน ทางนี้กัน โอ้ มันใหญ่ไปปะเนี่ย รู้สึกว่าแอบสิ้นเปลืองไปหน่อยนึง
เอาไปตรงนี้หน่อย
โอเคไหม
แค่นี้พอ
โอเค ประตูอยู่ตรงไหนดี
ตรงนี้แหละ
โอเค อุ้ย มีตู้อะไรด้วย โอเค เอาแค่นี้ก่อน
Yes, I'm reminded that I'm not that familiar.
โอเค
โอเค
เราค่อยเอาของมาเติมเหรอโอ้ยคนมาเยอะมากเหรอวะ
ใช่ครับ ใช่ ต้องสร้างพนักงาน อ๋อ ต้องสร้างพนักงานดูแลหลายคนเลย มีช่างซ่อมด้วยก็ดีนะ ก็มียามด้วย มีพี่ยามดีกว่า ยามใจดี ก็มี จริงอ่ะ ตอนนี้เราต้องพยายามได้เงินจาก การขายตั๋ว ไม่จากการที่พูดผิด จากการ donation จากการบริจาค ก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะ ได้แล้ว
ยามอยู่นั่น ยามจัดการอะไรอยู่เนี่ย
เก็บเงินค่ะ
เก็บเงินให้อยู่เหรอ
Home and Wet
เฮ้ยเราอยากจะได้เนี่ย
Fish โอเคโอเค
คนนี้หน่อย
ได้ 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 เดี๋ยวเราพยายามมาฝึกสร้างกันนะคะ
เราจะเอาไว้ตรงไหนอ่ะ
นั่นสิ
คิดว่าหนูจะเอาไ
ไว้ตรงไหนดีไว้ตรงไหนดีเนี่ยตึกเรามีแค่เนี่ยหนูไว้ตรงไหนดี
ว้ตรงนี้เราก็
มันมีประตูอยู่นะ
ให้ปลา
คือตรงไหนดี
มันต้องอยู่ตรงนี้สิ
Guests are reminded to
โอเคตรงนี้ใช่ไหม
แต่ไม่ให้มีแต่
memorize something
ประตูด้วยนะ
in case someone asks.
แค่นี้ แหละเดี๋ยวพอ
That would be embarrassing.
ไม่ต้องเอาประตู
ประตูตรงไหนแล้วคนจะเข้าไปดูยังไงล่ะ
โอเค
นี่ไหม
ได้แต่ว่าเราต้องทำเป็นอุโมงค์เลยนะ
ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องให้มันเป็นอุโมงค์เลย
โอ้
ให้เขามาเป็นอุโมงค์เลยสิ ทำไมเราไม่ใส่อุโมงค์ก่อนล่ะ
มันได้เป็นตู้ปลาอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องส่งคนไปนั่นด้วยเหรอ
ไปจับปลา
กดยังไงอะ
เอ็กเหรอ
ปึ๊บ นี่ไง
<laughs> ฉลาดไหมล่ะ
ฉลาดมากเลย
ถ้าหนูชอบกินแซลมอนหนูก็เลยฉลาด
หนูชอบกินแซลมอนหนูก็เลยฉลาด
เราไม่เคยกินแซลมอนเลย กินทีหลัง
โอเค auto fill แล้วก็หนูจะให้เขาไม่เจ็บหรือว่าทำเร็วขึ้นหรือทำถูกลง
ไม่เจ็บ
ไม่ให้เจ็บนะโอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเขาจะออกไปทำงานช่วยเรานะคะ จ้างเพิ่มอีกคนนึง มาดูแลที่ออฟฟิศก่อน แต่จริงๆมันเป็นเล่นแบบว่าไงอะแบบฝึกหัดเฉยๆแล้วก็ไม่ต้อง
Sir Nigel Bickleworth on Two Point Radio.
ซีเรียสอะไรมาก แต่จริงๆก็
Greetings!
เราอาจ
บางคนมัน
Today you're in fantastic
อุ้ย
เห็นตู้ปลา
company
มีอะไรเนี่ยซ่อม
because you're joined by me, Sir Nigel Bickleworth, the
เอาวางไว้ตรงไหนดีซ่อม
ไปตรงไหนแหละ
only DJ on Two Point Radio
ตรงนี้นะ โอเค
คนจะได้รู้ว่ามันคือ
for roughly the next 20 minutes. Enjoy it while you can.
ของ สมัยก่อนไง
ของสมัยก่อนใช่ นี่เป็นพวกรางวัล เราเคลมได้ไหมเนี่ย นี่คือเราเคลมไปแล้ว
ให้เอานี้สิมันจะได้เป็นสัตว์ของสัตว์ทะเล
มันแบบว่าเราประมาณว่าเราอ่ะเคยได้อะไรมาบ้าง ใช่ไหม เนี่ยคนที่เราเคยเจอก็ ค่าพลังบางอย่าง ยังไงก็แล้วแต่
Attention, guests should listen when I'm talking.
เดี๋ยวรอเนี่ยเราเอา ตัวอะไร มาปล่อยแล้วกัน
Thank you.
แล้วก็คนเขาจะมีความอยากได้นี่พี่โฮม อยากได้แบบ เหมือนความรู้
The expedition is leaving now. Final call for wherever it is you're going.
คนเขาจะ รู้เหรอ มันเขาดูกันแล้วอยากรู้กันเหรอ
ใช่แบบว่าใช่เขาว่าไงดีเป็นแผ่นป้ายประกาศอะไรประมาณเนี้ยบางคนเขาก็อยากรู้ นี่มีของเราได้ปลามาแล้ว ผมว่าได้ปลาตัวใหญ่ไหม
ไม่ใช่นะ
เออใช่นะ ว้าว crawfish ปลาการ์ตูน
ทำไมจมูกมันสีแดงอ่ะ
นี่เราเหมือนกัน
เอาไปไว้ไหนดี
วันนี้บ่อเลยฮุฟ
เอาอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปจับเพิ่ม
ไปจับเพิ่มไปจับเพิ่มให้มันมีปลาดาวด้วยสิ
<laughs> นี่ นี่ให้อาหารปลา โอเค
มันปลามันจะไปเอาเองเหรอ
ใช่ค่ะนี่เราก็ต้องแบบเหมือนแต่ง
ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้ เดี๋ยวปลาดูไม่ถนัด
นี่อะไร workshop project ตั้งยังไงอะ
<laughs> แล้วปลาการ์ตูนมันจะทำอย่างไรล่ะ
Invalid room on
The museum is here to inform and entertain its guests,
one side stand หมายถึงว่า ให้ตั้งตรงไหน อะ
as well as to make a profit.
ตรงนั้นแหละ ตรงนี้โอเคพ่อ
ไม่ได้มันต้องเป็นสีเขียวๆไง
เอ้ย สีเขียวเขียวเหรอ
อืม งง
ไม่ต้องเอาดีกว่านะ
แล้วก่อนสงสัยว่ามันต้องมีหรือเปล่าเดี๋ยวมันไม่ผ่านเนี่ยค่ะลูก มีต้นไม้ด้วย
หนูอยากเอาต้นไม้ นักท่องเที่ยวมาดูเยอะเยอะเลยแล้วต้องเอาสัตว์ทะเลมาเยอะกว่านี้
อืมแต่ว่าตอนนี้เราต้องแต่งให้ห้องเนี้ยมันน่าสนใจมากกว่านี้ แต่งให้สวยงาม
เราต้องเอาดอกไม้ไหม
แบบนี้เหรอ ต้องเป็นหลักเลเวล3ด้วย แล้วนี่คือโอเคหรือยังอ่ะ
พี่หนุ่มเหมือนเห็นว่ามีคนถ่ายรูปเยอะเลยนะ
จริงเหรอนี่ไงเลเวล3แล้วโอเค แล้วก็ไปจับ จับปลาเพิ่มโอเคไหม
จะบอกอีกสิ
โอเคนะไปจับปลาเพิ่มโอเคไหมโหมีปลาตั้งหลายแบบเลย แต่มัน
ไปต่อ
ไปต่อ
Team are departing now.
อยู่ไหนมา หน่อย
I'm always so glad that I don't have to go.
อื ม อ๋อเราต้องมี gift shop ด้วยโอเค gift shop ตรงนี้ได้ไหมร้านขายของ
ได้
ตรงนี้นะ
อือฮึ
gift shop โอ้โหเรา gift shop ใหญ่เบิ่มเลย
ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นะ มีแอร์ไหม
มีสิ
เอาแอร์หน่อยสิ gift shop
นี่ก็ที่ตั้งขายของ ก็แบบว่ามีของขายเอ้ยเอาไหนดี ต้องเป็นมารีนนะ ต้องเป็น
เพราะเรามีปลา
ใช่
เราเลี้ยงปลา
มีหนัง
บางทีทิ้งนั่นหน่อยสิ
ได้มีหนังสือด้วยต้องเป็นหนังสือเกี่ยวกับ ปลาเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นธีมปลาเนาะ
อือฮะเราต้องเราเป็นตีปลาว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วเหรอ
พอแล้วเหรอโอเค
Assistant needed in the gift shop.
เพราะมันมี แต่ของปลาแค่นี้แหละ
The tat won't sell itself.
คนมาขายของด้วย
มันใจดีนะ
ปึ๊บ อืม
คนไม่ใจดีก็คือหลอกเล่นเลย เจ้าของคือเจ้าของ
Expedition complete.
แล้วก็ต้องมีนี่ที่บริจาค
นี่น่ะสิ
Bar.
บริจาคเลยที่บริจาค
เฮ้ยมีปลาอย่างนี้ด้วยเอาไหม
โอเคป้ายปลาเหรอก็ได้ก็ได้
ตรง
ก็ได้ ได้ก็ได้แต่ว่าเราต้องเป็น เราจะมีปลาดาวด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราต้องน่าจะต้องซื้อปลาดาวมามั้ง
บอกว่าจะอันนี้คืออะไรอ่ะ
แบบว่าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ ยังไงล่ะ ก็แบบเหมือนตกแต่งห้องอะไรประมาณนี้ละมั้ง
ปลา ไม่อยากทำอยากได้อ่ะ
นี่ต้องมีอันนี้ด้วย นี่
ไม่ไงมีสีเขียวบอกไว้ให้แล้ว
เย้
แค่นี้แหละ
ในป๊าป๊าอยากได้นี้ก่อนนะขอลองหน่อยนะ
อะไร
ที่มันเป็นกระจกอะ
ไหนกระจกอ่ะ
นี่เพราะว่าห้องเนี่ย ต้องอ๋อต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้หรือปะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนพื้นไหม
อืม เดี๋ยวหนูทำให้ต่อพื้นเดี๋ยวหนูต่อพื้นให้
อันหนูเอาชอบจานไหน
Yes, I'm reminded that I work here because it was supposed to be easy.
อันนี้ เดี๋ยวหนูเอาไปแต่งเอง
นี่เป็นวอลเปเปอร์นะ มันเป็นอย่างนี้นะ ปึ๊บ
ว้าวสวยอ่ะ
มาป๊าป๊าจะพยายามติดมันจะเป็นเหมือนตู้กระ เหมือนติดกระจกอะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว อ๋อติดไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไร แต่เราได้ปลามาใหม่แล้ว
ไหนอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ดูสิได้ปลาอะไร ปลาปลาฟลเออคล้ายๆปลาปลากระเป้าเลย
ปลาปักกระเป้า มันปลาปักกระเป้านี่นะ อะไร
ไปใส่เลย
ไม่ใส่กับเพื่อนเลย
And now, Sir Nigel Reviews, where I take out the red pen
บุ๊บ
เว้
and tell you what to like and when.
ย น้องปลาดา ว
Today we're talking about the Jumbo Museum.
ยังไม่เจอไง Fishing Gear
ไปเอาตกแต่งในที่อันนี้คืออะไร
It's Jumbo McNally's admirable combination of boundless wealth
อ่ะ
ให้เราไปทำเวิร์กช็อป
and historical avarice that makes Jumbo Museum an exhilarating
มีเอา เวิร์กช็อปเร็ว
ทำไมเพราะว่าเราจะได้เอาคนอะไปช่วยจับปลาในนั้นไง
spectacle for the eyes and the purse strings. It's soothing to know that many of the world's most
โอเค เวิร์กช็อป
ห้องเวิร์กช็อป
precious exhibits have been pried away from the sticky hands of the general public,
คนเขา อยากเป็นเวิร์กช็อปเขาก็เข้าไปได้เลยนะ
never to be seen
จริงเหรอ
เอาไว้ตรงนี้แหละ
again. Not by you,
วัดเล็ก
พื้นที่เราน่าจะได้แค่นี้แหละ
anyway. 6 in your dreams out of a
น้อยเล็กๆหน่อย ละกัน
ทำเล็กๆแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
possible no chance.
โอเคนะ
อือหือ เขาต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะเป็นนักท่องเที่ยวต้องจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
เวิร์กช็อป
Attention, there are currently insufficient donation stands.
ต้อง นี่จะเอาไปจับ ปลา
This may lead to insufficient donations.
โอเค ตามนั้น มันก็ไปจับปลาเพิ่มโอเคไหม
ทำไมต้องไปจัดปลาเพิ่มเยอะๆ
ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้จับ
มันเป็นตัวไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคย เห็น
It's saying farewell to the expedition team.
เป็นตัวไหน
They may never come back.
ตัวไหนมีคนไปซื้อเวิร์กช็อปเยอะเลย
โอ้ย มีคนเดินอยู่ข้างในด้วย ไปแบบเปลี่ยนอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำอะไรเขาไปดูแลปลา
ใช่ค่ะ
คนดูแลปลาไง
ใช่ค่ะเขาไปดูแลปลาถูกแล้วหนูเข้าใจถูกแล้ว
เอ้ายามเปล่าน่ะ มันเป็น robot หรอน่ากลัวจังเลย
ไม่ใช่เป็นคนนี่แหละไม่ใช่ robot
อ๋อคนนี้นะคนนี้เขามาดูปลาเฉย
อืม
เขาใส่ชุดมา
ใช่
ว่ายดูปลา เขามาให้อาหารปลามีเด็กมาด้วยเราทำยังไงดีอ่ะ
ใช่ นี่เด็กก็มาบริจาคเราก็ต้องพยายามหาอะไรให้เด็กทำเด็กเขาจะได้ไม่เบื่อไง ดีไหม
พ่อแม่ เราเอาให้เด็กดูการ์ตูนมีไหม มีการ์ตูนไหม
การ์ตูนเหรอ เพราะงั้นเราต้องสร้างเพิ่มละมั้ง
ก็ดีสิ แล้วก็ไว้ตรงมันพื้นที่เรากว้าง นะ
ว่างอยู่นะ
เฮ้ยมีของมาส่ง
Guests are reminded that beauty is in the eye of the beholder.
รีบไปจัด ก่อน
หัวจะตายอีกตัวหนึ่งละมั้ง
แล้วโว้ย
โอ้ย
ปลาบิน
The ball is in
ปลาบิน
มันปิดตู้แล้วแหละ
your court.
อยู่นี้มันคงไม่กระโดดออกละมั้ง
มันบินในน้ำเปล่า แล้วปิดกระจกด้วยไหมเราหาอะไรปิดก่อนไหม
ได้เราปิดอยู่นะ
จริงอ่ะฉันจะบินออกมาได้ไหม ถ้าเขารักษาความสะอาดอยู่นะคน
ใช่ใช่
ป๊าจ้างมาเหรอ
เดี๋ยวเรายกตู้ปลาไปตรงอื่นดีไหม
ก็ดีนะ
ไปตรงไหน
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาเหรอ
คิดว่าตรงนี้มันโอเคแล้วมันขยับไม่ได้หรอมั้ง
เดี๋ยวปลาจะปรับ เพราะว่า ไม่รู้ตู้มันจะเล็กไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแล้วกัน
ไหนยามอ่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องมีพยายามแต่งให้
เด็กชอบ
เด็กชอบให้มันสวยใช่ไหมอย่างเช่นมีเนี่ยมี นี่อะไร
เราก็ทำไปลองหนังให้เด็ก
Jellyfish นี่มีเต่าด้วย
อะไรอ่ะไม่เอาไม่เอาเซ่
เป็นเต่า เป็นนี่นะเป็นแบบ
Guests who are unable to show a valid ticket will be named and then shamed.
อยู่บนพื้น หรือว่าเอาเป็น
หนูอยากทำเป็นน้ำแม่น้ำมันเนี้ย
เอาเป็นไหมนะ
หนูจะทำเองเดี๋ยวหนูจะปรับเองเอาไว้ตรงเนี้ยเอาไว้ตรงปลาตรงตู้ปลา
ตรงตู้ปลาเหรอ
เขาแต่งชุดจะลงไปว่ายน้ำกับปลาใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
เขา
แต่ว่าเราอ่ะต้องปรับตู้ปลาต้องน่าจะปรับยังไงวะ นี่ต้องอย่างนี้อ๋อแต่มันต้องซื้อที่เพิ่มพี่โฮมที่มันแคบอะซื้อตู้ ซื้อที่เพิ่มได้ไหม
โอ้ยปลาบินมันกำลังจะลอยกินอาหารอยู่น่ะ
อืม ต้องใส่ไอเทมลงไป
ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊าใส่น้ำแค่เนี้ย
ก็เพราะว่าตู้เราเล็กไง
อ๋อไม่ต้องเอาตู้ยาวเยอะแค่อย่างนี้ก็ได้ มันเยอะเกินไป มันเล็กเกินไปอ่ะคร
คอรัล เอาตู้ใหญ่กว่านี้ไหมล่ะ แต่ต้องย้ายตู้นะ ไปไว้ตรงนี้ไหม
แค่ แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะ
เหรองั้นเราคิด
ขอร้องเราจะทำโรงหนังให้เด็กไง
อืมก็ได้
The
เฮ้ยมีคนหิว
เร็ว
museum hopes for less crime and fewer
น้ำด้วย
ไหนทำยัง
crimes.
ไง
Does that make sense?
หิวน้ำก็ต้อง ซื้อตู้น้ำให้เขามาจ่ายตังค์ นี่ตู้น้ำ
หนูขอแต่งบ้างสิหนูไม่เคยเล่นเกมนี้หนูเล่นไม่เป็นนะ
จริงเหรอเดี๋ยวก่อนนะป้าป้าขอสุดท้ายละเดี๋ยวป้าจะให้หนูเล่นแหละ เอ๊ะอยู่ไหนวะ
หลับกันเล่นโอ้โห มีคนต่อแถวกินน้ำกันใหญ่เลย
เฮ้ยคนต่อแถวเยอะจังสงสัยเขาหิวน้ำมากๆแน่เลย เราจะหาเก้าอี้เขานั่งเขาจะได้ไม่เมื่อย
สวย เด็กเขาก็หิวน้ำ
อืม จะได้ว่าเขามาเดินยืนดูจะได้แบบมานั่งพักอะไรอย่างนี้ เนี่ยนั่งพักหน้าห้องน้ำเนี่ย เขาหิวด้วย
Attention! Donation stands are full of money and unable to hold more.
เขาหิว ด้วย เราต้องทำอะไรให้เขาเยอะๆมีทำอาหารให้เขาไหม
ก็น่าจะมีอยู่นะว่าตรงนี้มาวางของก็ได้เอาจริงๆ
เฮ้อเอาที่ล้างมือดีกว่านะ
นี่ล้างมืออยู่ในห้องน้ำไง
อ๋อคนเขาไปล้างมือยากนะ บางเด็กๆโอ้ยคนมาเยอะ
ห้องน้ำใหญ่ไป <laughs> นั่นก็ไม่ใหญ่ ก็ยังไม่เต็มมันเนาะ
เดี๋ยวต่อแถวนานเดี๋ยวเราก็ต้อง เอา
If you love Milkmaid
อ๋อ staff หิว
ที่ฉี่ใหม
milkshakes, then
ข้าวด้วย
่
you'll lap up the new
staff เขาหิวข้าว
ไปสตาร์ท
Milkmaid flavoured milk range.
staff
A crazy concoction of flavours that'll have your taste buds purring for more.
นี่มีของกินให้นะครับ snack มีตู้น้ำด้วย นี่
Single cream,
โอเค
double cream, half cream,
ตาหนูเล่นได้หรือยัง
clotted.
มีคนทำน้ำ